พลิกหน้าประวัติศาสตร์ไทย ขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้วยพลัง Soft Power เกิดปรากฏการณ์ครั้งสำคัญที่สะเทือนไปทั้งโลก เมื่อพลังของคนไทยเพียงคนเดียว สามารถสั่นสะเทือนวงการท่องเที่ยว และสร้างแรงกระเพื่อมทางเศรษฐกิจไปได้ทั่วโลก เมื่อไม่นานมานี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย หรือททท.ได้ประกาศข่าวใหญ่ที่ทำให้หัวใจคนไทยพองโตอีกครั้ง กับการเปิดตัวลิซ่า ลลิสามโนบาล ในบทบาท Amazing Thailand Ambassador ลิซ่าไม่ใช่แค่ศิลปินระดับโลก แต่เธอคือสัญลักษณ์ของ Soft Power ไทย ที่ทรงพลังที่สุดแห่งยุค การก้าวเข้ามาเป็นทูตการท่องเที่ยวในปี 2569 นี้ ไม่ใช่แค่การโปรโมทสถานที่สวยๆเท่านั้น แต่คือกลยุทธ์สำคัญในการยกระดับภาพลักษณ์ของประเทศไทย ให้เป็นจุดหมายปลายทางคุณภาพสูง หรือ Quality Leisure Destination ในสายตาชาวโลก นางสาวฐาปณีเกียรติไพบูลย์ผู้ว่าททท.มั่นใจว่าปรากฏการณ์ลิซ่าเอฟเฟกต์จะทำให้นักท่องเที่ยวทั่วโลกอยากมาสัมผัสเสน่ห์ไทย ผ่านมุมมองใหม่ๆมากยิ่งขึ้น ทั้งวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมา ความเป็นมิตรไมตรีจิตของคนไทย และประสบการณ์ที่ไม่รู้ลืมในทุกย่างก้าว เมื่อ Soft Power ทำงาน ความต้องการสินค้าและบริการของไทยก็จะพุ่งสูงขึ้น ไม่ว่าจะเป็นอาหารไทย ผ้าไทย หรือที่พักชุมชน ก็จะช่วยกระจายรายได้สู่ท้องถิ่นอย่างทั่วถึง การที่ลิซ่าบอกเล่าเรื่องราวความงดงามของไทย จะเป็นเสียงที่ทรงพลังในการดึงดูดเม็ดเงินจากต่างประเทศ ให้เข้าสู่ระบบเศรษฐกิจไทยได้อย่างมหาศาล ทั้งนี้เราคนไทยก็ต้องทำหน้าที่เป็นเจ้าบ้านที่ดี พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลก และออกไปเที่ยวเมืองไทย สนับสนุนสินค้าไทยไปพร้อมกับลิซ่า เพื่อร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ ให้กับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของประเทศ